ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาให้ดูเนาะก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ ก็ รู้สึกจะมี2คำถามนะ ก็คือมีเพื่อนถามว่าลูกสลักสามารถใส่โม่ได้ไหม ก็คือลูกสลักถ้ามันเป็นโม่ออโต้นะครับ มันใส่ได้นะครับ มันมีฝาปิดเนาะมันก็เลยไม่ร่วงนะครับ ถ้ามันเป็นโม่มือหมุนนะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโม่มือหมุนเนี่ยมันไม่มีฝาปิดนะครับ แล้วมันก็ไม่มีสปริงดันด้วย ก็คือลูกมันจะ ถ้าเป็นลูกโดมเนาะก็คือ O-ring มันจะล็อกขอบอยู่นะครับ ถ้าเป็นลูกสลักซึ่งมันกลมเรียวนะครับ มันก็ถ้าเป็นโม่ออโต้อะมันมีฝาพลาสติกครอบไว้นะครับ มันก็คือมันจะไม่ร่วงนะครับ แต่ถ้า มือหมุนนี่ ร่วงหมดนะครับ เพราะไม่มีฝาปิดเนาะก็เพราะฉะนั้นที่ถามมาว่าลูกสลักใส่โม่ได้ไหมก็คือโม่ออโต้ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของแต่ละเจ้าด้วยนะ แต่ส่วนมากอะที่เท่าที่เจอนะ มันก็ยังเข้าได้อยู่เนาะก็ยังไม่มีใครที่แบบ ทำแล้วลูกยาวเกินโม่นะครับ ก็ยังไม่เจอเนาะก็เท่าที่เจอก็น่าจะใส่ได้เนาะ แล้วก็มีอีกคำถามนะครับเขาบอกว่าเขาเล่นลมอยู่1,500ทำไมลูกมันแกว่งนะครับทำไมยิงได้แค่20-25 เมตรนะครับ ลม1,500เนี่ยมันไม่ถือว่าน้อยนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ก็ยังไม่ถือว่า แรงจนเกินไปจนทำให้ลูกแกว่งนะครับ ก็คือถ้าอาการนี้นะครับ ถ้าถามจากประสบการณ์ผมนะก็อยากให้เช็คเก็บเสียงก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ลองยืมของเพื่อน หรือว่าลองถอดสลับกลวยดูนะครับ ว่ามันกลุ่มมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ บางทีอ่ะเราแค่สลับกลวยกลุ่มมันก็ดีขึ้นนะ ผมก็เคยเจอนะครับ ตอนนั้นผมลองเนาะของผม12 นิ้ว ผมลองเทสนะครับ ทำยังไงมันก็กลุ่มไม่ได้นะครับ ผมก็ไปสั่งผมก็ทำครอบลำมาใหม่ทำชุดลำใหม่นะครับ มายิงแต่ใช้เก็บเสียงตัวเดิมนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถอดเก็บเสียงมาเช็คดูมันก็ไม่โดนไม่อะไรนะครับ ก็สรุปนะครับ ไอ้รอบนั้นผมก็แค่สลับกลวยเก็บเสียงนะครับ ก็คือเก็บเสียงอ่ะ อย่างตัวที่ผมใช้นะครับ มันจะมีทิ้งช่วงอยู่ประมาณหน่อยนึงนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นกลวยเรียงกันนะครับ ของเดิมไอตัวทิ้งช่วงมันมาอยู่ที่ปลายลำนะครับ ผมก็สลับเอาไปไว้หัวลำนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มมันดีขึ้นนะครับ รอบนั้นนะผมรื้อทั้งค้อนรื้อทั้งโหลดรื้อทั้งลำ รื้อทุกอย่างนะครับ สุดท้ายก็แค่มาสลับกลวยเก็บเสียงกลุ่มก็ดีขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นที่เก็บเสียงหรือเปล่า ถ้ามันไม่เป็นที่เก็บเสียงก็ลองดูที่ ลำกับบูชของเรานะครับ ว่ามันมีระยะห่างกันหรือเปล่านะครับ บางคน บางคนถ้าเป็นมือใหม่ๆนะก็คือ บูทเดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะคว้าน เข้าไปในตัวบูทเนาะเขาจะคว้านไว้ประมาณ5มิลนะครับซึ่งลำทองเหลืองมันต้องเลยครอบเพื่อเข้าไปอยู่ในบูทนะครับมือใหม่ก็เคยทักมาถามผมเนาะว่ามันยิงไม่ออกยิงไม่แม่นก็คือเขาใส่ ลำมันเสมอครอบนะครับซึ่งไม่ได้ยื่นเข้าไปในบูทนะครับมันก็ทำให้ยิงไม่ออกกลุ่มไม่ได้นะครับหรือว่ามือเก่านะครับที่เคยใช้แล้วมันแม่นอยู่นะครับแล้วอยู่ดีๆใช้มาสักพักหนึ่งมันกลับกลุ่มแตกนะครับก็เป็นไปได้นะครับที่ ลำทองเหลืองมันจะขยับออกจากบูทนะครับอันนี้ผมก็เคยเจอนะครับหลายเคสเลย ก็ลองถอดเช็คดูนะครับ แล้วก็ รังเพลิง ต้องดูรังเพลิงด้วยนะครับเวลาเราโหลดลูกเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วก็ลองถอดออกมาดูว่า มันนอนขึ้นเกลียวไปหรือเปล่าบางทีบางค่ายหรือบางเจ้า ก็จะทำรังเพลิงมาค่อนข้างกว้างนะครับถ้าเกิด บางทีไปเจอเข็มที่มันสั้นเนาะก็คือที่ว่าหรือว่าบูทที่ไม่ได้คว้านะครับ เวลาเข็มมันส่งลูกขึ้นไปนะครับมันก็ไม่ได้นอนบนเกลียวเนาะก็เวลาเรายิงทีนึงมันก็ทำให้ ลูก ยังไง มันต้องใช้แรงเยอะเพื่อขับลูกขึ้นไปบนเกลียวมันก็อาจจะทำให้กลุ่มเพี้ยนได้นะครับถ้าเกิดเจอวิธีนี้ก็ใช้วิธีตัด รังเพลิงออกสักนิดนึงเนาะ2 มิล 3 มิลนะครับก็ลองไล่เอานะครับ ก็ลองเช็คดูเนาะก็จะมีเก็บเสียงมีชุดลำกับบูทแล้วก็ชุดรังเพลิงนะครับก็ลองเช็คดูเนาะ ถ้าลง 1,500 นี่มัน30 เมตรนี่มันก็ต้องได้นะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความยาวของลำด้วยนะครับ อย่างที่ผมใช้อ่ะมัน12 นิ้วนะครับ30 เมตรเนี่ยยังไงมันก็ได้เหรียญบาทนะครับก็ลองไปไล่ดูนะครับก็โอเคนะครับโมติกมีนะครับถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับโมติกนะครับก็ถ้าโอนก็350 บาทนะครับถ้าปลายทางก็จะมีบวกเพิ่ม20 บาทเนาะทำไมถึงบวกเพิ่มนะครับขนส่งเขาถ้าเราไปทำระบบเก็บปลายทางเนี่ย เราต้องเสียค่าบริการให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ตังก็ไม่ได้ ลูกค้าจ่ายเราก็ยังไม่ได้นะครับเราก็ต้องรออีกเป็นอาทิตย์นึงนะก็เพราะฉะนั้นเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก20นะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมตอบช้าตอบเร็วบ้างก็ต้องขออภัยไปแล้วครับ